มาครับมาดูลีลานะฮะลีลาในการเสิร์ฟในการทำอาหารนะครับผมเป็น character ของใครของมันนะครับผมอะไรนั่นก็มองดีจังเลยเออแล้วก็ได้ปรุงละทันทีละปรุงละปรุงละปรุงอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับพี่น้องครับจะเห็นแล้วน่าทานมากเลยนะฮะโอ้โหใส่ผงมาซาลาซอสพริกกระเทียมนะมะเขือเทศเหยาะลงไปนะครับโอ้โหเหยาะพริกพริกสดนะฮะต้นหอมผักชีนะฮะต้องโรยแน่นอนเพื่อให้กลิ่นมันหอมนะครับผม อืมน่าทานมากเลยนะครับผมอ๋อนี่ก็ใส่อะไรนะเครื่องแกงนะฮะแล้วก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้านะโอ้นี่เหยาะอะไรนะโอ้โหรส สีสันน่าทานมากเลยนะครับโอ้โหคลุกเคล้าคลุกเคล้าทีนี้อืมโอ้โหลีลาอืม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 นี่ก็มองจังเลยนะมองอยู่นั่นแหละมองอะไรนักหนาวเนี่ยอืม เอาละทีนี้ก็คลุกอีกรอบนึงนะครับผมเพื่อให้เนื้อสีสันสวยงามให้มันลงตัวนะครับผมโอ้โรยอีกนะฮะยังไม่พอใจนะฮะโรยอีกเหยาะอีกยังไม่ได้ชิมเลยนะเหยาะอีกแล้ว อือหือน่าทานมากเลยสีสันแบบอืมโอ้นี่โรยอะไรโอ้เหมือนน้ำปลาร้าเลยนะฮะเหมือนน้ำปลาร้าบ้านเราเลยนะโอ้โหเสริมผักชีอีกหน่อยนึงนะพร้อมเสิร์ฟนะฮะ อืมน่าทานมากนะฮะแล้วก็ใส่อะไรนะหอมแดงนะฮะผมอืมน่าทานมาก